ในส่วนของรายละเอียดนะคะ อยากจะทราบจังเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ องค์ไทเสียงเหล่ากรุง
ค่ะ
นะครับ เป็นอาจารย์ของแปดเซียนนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งดีที่กล้วย
ค่ะ
องค์ที่สองห่างเจียงลี
ค่ะ
องค์ที่สามหรือตงปิง องค์ที่สี่ห่างเซียงจื้อ
ค่ะ
แล้วก็องค์ที่ห้าละ
ชาว
เฉากกกู
ค่ะ
หน้าใช้หัว ห่อเซียงโก เตียกวยเล่าองค์ที่แปดนะครับ
ความหมายภาษาจีนตรงกลางนี้คืออะไรนะ
หนังสือตรงนี้เป็นเป็นเหมือนมนเป็นมน
อ๋อ ค่ะ
ที่ในนี้พิธีกรรมอยู่ในพิธีของของงานเก็บศพและญาติเป็นพิธีที่มีความขลังในตัวเอง
อืม
นะครับ ปกติแล้วไม่ได้นำมาใช้บ่อยๆ
ค่ะ
เราจะเป็นเพ่งอังฮู้ทั่วไปจะไม่มีแบบนี้
อืม ค่ะ ก็ในส่วนของฮูสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนี่
สีเขียวผมผมผมคิดว่าเป็นเท่าเทียมกัน
มีความต่างกันไหมคะ ค่ะ
แต่เหมือนกับว่าทำไมสีเขียวไม่เคยออกมาแล้วอยู่ๆออกสีเขียวมีคนอยากได้
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ตามที่ทราบมีคนอยากได้กันเยอะ
เนาะแต่ แต่ผมส่วนมากผมจะมอบเป็นสีเหลืองเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เราเราถ้าคนมาร่วมงานส่วนมากผมจะมีชิ้นเล็กๆให้
อ๋อ
มอบให้
อ๋อเป็นการมอบให้ทุกท่านเลยที่มาร่วมงานอ๋อดีจังเลยค่ะ
นะ อมอบให้ทุกคน ที่มาครับ ก็เป็นมีให้หนึ่งสีเขียวหนึ่งสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
ต่อท่านต่อสองแผ่น
อืมดีมากเลย
นะครับ
แล้วตามที่ทราบข่าวมาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนฮูเนี่ยจะทำจัดจัดทำโดยงานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะออกแบบใหม่เองหมดเลยใช่ไหมคะโอ้โหพิเศษมากเลยค่ะตรงนี้น่าจับจองมากเลย
ใช่ครับใช่ <laughs> ใช่ <laughs>
<laughs> โอ้ท่านประธานคะที่เห็นฮูเนี่ยคือถ้าในประรำพิธีเนี่ยมีเยอะมากเลยนี่คือยังไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดจะมีเท่าไหร่นะคะ
ผมสั่งทำไว้เพียงสี่ร้อยชิ้น
อ๋อสี่ร้อยชิ้นมีจำนวนจำกัดด้วย
ครับ ครับ เพราะว่าจำนวนสี่ร้อยภาพจะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ถือว่าได้อยู่ในห้องที่ร่วมปลุกเสก
ค่ะ
สวดมนต์ให้สามสิบหกวันเต็มๆนะครับเข้ามาปลุกเสกในนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นเหมือนเป็นการปลุกเสกไปในตัวค่ะ
ครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราสวดมนต์ตั้งแต่เช้าตีห้ามีคนมาสวดแล้ว
ค่ะ
นะข้ามถึงกลางคืนมีการเดินเวียนธูป
ค่ะ
ในพิธี
ค่ะ
ดังกล่าวก็คือจุดมุ่งหมายของชาวจีนทุกคนเขาต้องการสร้างบุญบารมีตรงนี้สร้างให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะได้ผ่านพ้นไปแล้วเรามาทำบุญให้กับเขา
ค่ะ อืมค่ะ
ครั้งหนึ่งในในในสมัยเขายังยังมีชีวิตอยู่เขาไม่ไม่ประสบความสำเร็จเขาเสียหายไป
ค่ะ
ก็จะฝังตัวเองยังฝังไม่ได้มาฝากมูลนิธิ
อืมค่ะ
นะครับ วันนี้เรานำพาเขาทุกท่านเนี่ยไปปลดปล่อยให้เขาไปได้สู่สุคติภพครับ
ค่ะ อืมค่ะดีจังเลยค่ะก็ถือว่ายันที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าได้ร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ใช่ครับใช่
ผู้ใดที่ได้เอ่อรับไปบูชาก็คือจะมีความเป็นสิริมงคล
ครับ
อะไรด้วย
ครับผมทำมา อยู่จำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าเราเราเรามีเวลาที่ทำงานตรงนี้น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
จากที่ เราได้รับ บัญชาให้จะเก็บศพไร้ญาติได้ผมมีเวลาเพียงสองเดือนในการทำทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยน้อยมากต้องเร่งรีบให้ทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำมามุมมองว่าเราสร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ สาธุชนที่ประสงค์อยากจะได้ไปนะครับจำนวนจำกัดนี่ก็นำไปบูชาที่บ้านเป็นสิริมงคลนะครับ